ดีกว่า มันตัดต่อได้
แสงดาว หมอบอกว่าเธอเป็นยังไงบ้าง
แสงดาว
สวยนิดนึง
หญิงสาวที่ควรจะมีความสุขที่สุด ป่วยเป็นโรคลูคีเมียระยะสุดท้าย หมอบอกว่า เธอมีชีวิตอยู่ได้แค่60 วันเท่านั้น
ศรัทธา พวกเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ถ้างั้นเธอเอานี่ไปใช้ PONDS White
เธอระวังนะ อยู่นี่จ้า โอ๊ย ยาวมากเลยนะดูเลิศอ่ะ
แม่ไว้ใส่ แม่ไว้ใส่ ไว้นอนกับใครเนี่ย
เดินดีๆ วันที่7ปิ้ง วันที่7 แสงดาว เธอจะต้องเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดแน่ในคืนวันนี้ เชื่อฉันสิ เธอจะ ปิ้ง ดูดี ปิ้งไฮโซปิ้ง ไปเราเตรียม
เป็นยังไงบ้าง
คุณมาแล้วเหรอคุณศรัทธา ฉันรอคุณมานานแล้วนะ
เรายิ้มเลย
แสงดาว
ดังนรกชังหรือสวรรค์แกล้งทรมานให้ฉันได้เจอ
เกลียดชิงชัง สุด